بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วผม ได้คุยกับพี่น้องถึงเรื่องราวของนบียูนุส ในขณะที่ท่านไปตกอยู่ในท้องปลา นะครับท่านก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ในการที่นบียูนุสรอดจากท้องปลาในทะเลและยามค่ำคืนได้นั้น ก็เนื่องว่าท่านได้ขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอด ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตั้งท่านไม่ลืมอัลลอฮ์ เวลาท่านไม่ลืมอัลลอฮ์ในขณะที่รอเคราะห์ ได้รับความผาสุก เวลาเกิดซิดดะห์เกิดความยากลำบาก ขอดุอากับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ทรงรับเลย แต่ว่า วะอินนะฟิรเอานะ กานะ ตอกียันนาซียันลิซิกริละ แต่ฟิรอูนนั้นเป็นคนที่โอหังเป็นคนที่ละเมิดเป็นคนที่ลืมในการระลึกถึงอัลลอฮ์ เมื่อ เขาจะจมน้ำที่ตามล่านบีมูซาไป เขาก็กล่าวว่าอามันตูฉันอีมานแล้วหรือในอัลกุรอานซูเราะห์ยูนุสบอกว่า อัลอานะวะกอดอัซัยตะกับลุวะกุนตะมินัลมุฟซิดีน ที่ฟิรอูนกล่าวว่าอีมานแล้วนะอัลลอฮ์ก็บอกว่า ขณะนี้นะที่ผ่านมานะท่านเป็นบ่าวที่เนรคุณ เมื่อก่อนโน้น และวะกุนตะมินัลมุฟซิดีนท่านก็เป็นบุคคลที่สร้างความเสื่อมเสีย บนแผ่นดินของอัลลอฮ์ นี่คือข้อแตกต่างกัน ระหว่างนบียูนุส กับ ฟิรอูน ฟ้ากับดินอัลลอฮ์จึงไม่ตอบรับก็จึงจบชีวิตในสภาพที่ในทะเล ร่างของฟิรอูน จึงได้ปรากฏอยู่ทุกวันนี้ที่เป็นพีระมิด ฉะนั้นพี่น้องครับ ในขณะที่ เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ นะหรือใกล้ที่จะมาถึงรอมฎอนเนี่ย ผมจะให้ คำพูด สวยๆกับพี่น้อง อัลอิสติดาดุ ลิเยามิรรอฮีน การเตรียมการสำหรับวันที่ เราจะกลับคืนไปสู่อัลลอฮ์ ก็หมายความว่า ตั้งแต่เราอากินบาเล็กแล้ว ต้องเป็นคนที่ระแวดระวังอย่างที่สุด ว่าจะทำอย่างไร ให้รอดในวันที่เรากลับคืนไปสู่พระองค์ วะอะซะมุสดาอิ อัลลตีตุนซะลุบิลอับดิฟิดดุนยาอัลเมา พี่น้องครับ ที่สำคัญอย่างยิ่ง อะซะมุสดาอิดเนี่ยนะ ซึ่งที่ ได้ถูกประทานลงมาให้กับบ่าวในดุนยานี้ สำคัญที่สุด พี่น้องรู้ไหมว่าอะไร อัลเมา การตาย ของมนุษย์ทุกคน วะมาบะดะฮูอัซัดดุมินฮู และ หลังจากตายแล้วเนี่ยหนักกว่า นะ อิลลัมยะกุนมาซีรุลอับอิลาคอยเรน ถ้าการกลับของบ่าวคนใดคนหนึ่งนั้น ไม่ได้กลับไปพร้อมกับความดี อันตรายมากๆเพราะไอการตอบแทนในวันอาคิเราะห์เนี่ย มัน99เท่า วันที่อัลลอฮ์สร้างสรรพสิ่งต่างๆมาในโลกดุนยานี้ อัลลอฮ์สร้าง ความดีมา100แห่งความเมตตา ความเมตตาของอัลเลาะห์น่ะ100แห่งความเมตตา แต่เอามาให้ ในดุนยานี้กับบ่าวที่ตออัต บ่าวที่เป็นคนดีบ่าวที่เนรคุณ หรือคนชั่วแม้กระทั่งบรรดาสัตว์ต่างๆเนี่ย เอามาให้หนึ่งเดียวเท่านั้น และหนึ่งเดียวเนี่ยพี่น้อง เวลาได้ยินเขาประกาศมหาเศรษฐีของโลก10 คนมีใครบ้าง เขามีกับทุกอย่างในดุนยานี้ เพราะฉะนั้นในดุนยานี้อัลเราะห์มานให้กับมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม หรือจะเป็นกลุ่มชนที่ต้องจ้องจะทำลายล้างอิสลาม นะครับจ้องที่จะเผากุรอานหรือเผาไปแล้ว ทำหนังการ์ตูนเลียนแบบท่านนบีบ้างอย่างนี้อัลลอฮ์ก็ให้ ในดุนยานี้1 เท่า และเหลืออีก99เนี่ย ให้พี่น้องได้พิจารณาและให้พี่น้องได้ตรึกตรองว่า อัลลอฮ์ จะให้กับกาเฟรเนี่ยเป็นไปได้ไหมอีก99แห่งความเมตตาเนี่ยเป็นไปไม่ได้ อัลลอฮ์ต้องให้กับผู้ศรัทธา ก็แสดงว่าการดำเนินชีวิตของเราบนดุนยานี้ถ้าไม่เนรคุณต่ออัลลอฮ์อย่างสุดๆและรู้ตัวเองได้ตอบะตัวก่อนที่วิญญาณจะถูกออกจากร่างก็ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าไปเผลอถูกอาซาบของอัลลอฮ์ในอาคิเราะห์แสดงว่าอยู่ดุนยาไม่เคยรับรู้อะไรทั้งสิ้น เหมือนกับที่อัลลอฮ์ได้บอก อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรเราะญีม วะมันอะรอฎอันซิกรี และใครก็ตามผินหลังให้กับการระลึกถึงฉัน ฟะอินนะละฮูมาอิสตันดองกาแน่นอน อัลลอฮ์ จะให้เขามีชีวิตอยู่อย่างคับแค้น คับแค้นนี่ไม่ใช่จนนะ มีทรัพย์สมบัติมีทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้ แต่คนเหล่านี้ ไม่มีคำว่าพอ นั่นคือคับแค้นแล้ว ก็นบีบอกบ่าวของอัลลอฮ์น่ะ ให้กับมันไปเลยหนึ่งลำธารเป็นเงินเป็นทอง แต่มันยังไม่พออยากจะได้อีกหนึ่งลำธาร วันที่มันพอก็คือวันที่แผ่นดินกบหน้าวันนั้นเขาพอแล้ว แต่สำหรับ บ่าวของอัลลอฮ์และพี่น้อง เขาเตรียมตัวตั้งแต่เขาอากินบาเล็กแล้วหรือได้ซึมซับเรื่องศาสนามาตอนยังเล็กๆเนี่ย โตมาก็ศาสนาก็ เข้าไปผูกมัดในหัวใจของ คนเหล่านี้ ฉะนั้นสรุปว่า ตอนตายน่ะเป็นเรื่องหนักอยู่แล้ว แต่หลังจากตายเนี่ยหนักกว่ารุนแรงกว่า อิลลัมยะกุนมาซีรุลอับดีลาคอยริน ถ้าหากว่าการกลับไปของบ่าวคนนี้ไม่ได้กลับไปพร้อมกับความดีหนักแน่ นะที่ผมได้บอกอัลรอฮ์มานเนี่ย ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน57ที่ ให้ความเมตตาทุกคน แม้กระทั่งบรรดาสัตว์จะบินอยู่บนอากาศเดินอยู่บนดินอยู่ในทะเลอยู่ในน้ำอยู่ในดิน ได้รับริสกีจากอัลลอฮ์หมด แต่ สำหรับ ในอาคิเราะห์นั้น คอซุลลิลมุมินเฉพาะคนมุมินเท่านั้น อัลลอฮ์ให้เฉพาะไว้เลย ฉะนั้น พี่น้องครับ ฟัลวาญิบุ อะลัลมุมิน อันอิสติดาลุลิลเมาติวะมาบะดะฮูฟีฮาลิซิฮะติวัตตักวาวัลอามาลิศอลิฮัต ฉะนั้นวาญิบ บนคนมุมิน จะต้องเตรียมความตายเอาไว้เตรียมไว้ตอนจะตาย และหลังจากตาย ฟีฮาลิซิฮะติ ในขณะที่สุขภาพสมบูรณ์เตรียมอะไรไว้ครับเตรียมตักวาและอามันที่สอนแล้ว ไม่ยากเลย เตรียมความยำเกรงและอามันที่สอนแล้ว ทำไมล่ะครับที่บอกว่าเตรียมความยำเกรงไม่ยากเลยก็อัลลอฮ์บอกว่าเป็นหะดีษกุซี มันตะกอรบะอิลัยยะซิบรอน ใคร ทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์คืบหนึ่ง อัลลอฮ์จะ เข้าไปใกล้เขาหนึ่งศอก ใครเข้าหาอัลลอฮ์ศอก อัลลอฮ์เข้าหาวาหนึ่ง ใครเดินเข้าหาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์วิ่ง นี่พระองค์ได้พูดเอาไว้ แต่ถ้าเราไม่พยายามในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนกระทั่งอายุก็ย่างเข้ามา60แล้ว60กว่าแล้วเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมนี่นบีบอกว่า ใครก็ตามมันบัลละก็ สิทตีนะสนะ ใครก็ตามที่อายุของเขาก้าวเข้ามา60ปีแล้ว ความดียังไม่ชนะความชั่ว นี่คำพูดของนบีนะเตรียมตัวไปนรกได้ ถ้าเป็นกาเฟรก็ยังดื่มเหล้าอยู่ยังกินเบียร์อยู่ยังอะไรต่อมีอะไรอยู่ตายในสภาพที่เมาอะไรต่ออะไรนี่นั่นกาเฟรแต่สำหรับมุสลิม จะต้องเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลา ถามว่าทำไมล่ะครับจะต้องเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกไว้อับดุลรอมาน ตายพศเท่านั้นอายุเท่านั้นวันนั้นเวลานั้น ข้างขึ้นหรือข้างแรมบอกไว้หมดเลย แต่ที่ไม่บอกเนี่ย ถามว่าเบาต้องระมัดระวังไหมพี่น้องเบาจะต้องระมัดระวังอย่าอยู่แบบเลอะเล่ออินนามันอะมาลูบินคอวาติมผลงานของคนขึ้นอยู่ตอนบั้นปลายชีวิตครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.